เทสลาหุ้นร่วงยับนะครับหลังจากยอดขายของเขาเนี่ยลดลงในรอบทศวรรษ 10 ปีเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นโดนจีนตีหัวแตกแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV นะครับ อัปเดตข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลอีกเช่นเคย และคิมแขกรับเชิญพิเศษเย่
สวัสดีครับข่าวล่ามาแรงครับพี่ตอนนี้เนี่ยหุ้นเทสลาร่วงไป 6% กว่านะครับหลังจากที่ก่อนนี้มีการ
อืม
all time high นะ
อ่ะ
สาเหตุหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการที่ยอดขายของเขาเนี่ยลดลงครับจาก 1.8 ล้านคันในปีที่แล้ว
อ่ะ
วันนี้เหลือเพียงแค่ 1.79 ลดลงนิดเดียว
ลดลงแค่ 1.1 เองนะ
แต่คนเนี่ยโอ้โห panic กันบอกว่ามันจบแล้วหรือเปล่าเทสลาไปต่อไม่ได้แล้วความคาดหวังมันสูงไงมองไงมั่ง
อ่ะ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าโอ้เทสลานะพอจะทำอะไรคนก็ค่อนข้างจับตานะอีลอนก็วันๆก็โมแต่ไปทวิตนู่นทวิตนี่ปั่นนู่นปั่นนี่บางคนบอกว่าเฮ้ยมาทำงานเทสลาบ้างเถอะต้องบอกว่าอีลอนเองเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยเรื่องของการเลือกอะไรก็ตามมันจะมีผลกับเทสลาโดยเฉพาะอย่างล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่าเทสลามีการพูดเรื่องของหุ่นยนต์ไอตัวออ t ติมัสนะว่าจะมาทำไปทางทิศทางหุ่นยนต์ไปเรื่องของซอฟต์แวร์ทีนี้มาพูดถึงว่าวันนี้ถ้าเราเห็นว่ายอดขายที่มันตกลงก็ไม่แปลกเพราะว่าเทสลาต้องพูดว่าเทสลาเป็นเบอร์หนึ่งนะคนก็ต้องมองเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเวลาเบอร์หนึ่งทำอะไรมีความเคลื่อนไหวมีคนรอกระทืบซ้ำอยู่แล้วมีกองเชียร์แล้วก็กองซ้ำอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าคนที่มาเร็วก็คือรถจีนรถจีนวันนี้อ่ะอย่างที่คิมถ้าคิมนั่งเทสลาพี่ก็จะเห็นว่าเออรถจีนเนี่ยแม่งให้ feature มาคุณเพิ่งซื้อ EV นี่คุณจะเห็นว่าข้างในความเป็นรถเนี่ยมีความอำนวยความสะดวกในรถฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้เทสลาแม่งไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยมินิมอลแล้วก็บอกเป็นรถที่ล้ำที่สุดซึ่งวันนั้นอาจจะถ้าพูดใน3ปีที่แล้วเทคโนโลยีมันอาจจะว้าวแต่พอวันนี้มันมีตัวเลือกมากขึ้นและเทสลาก็ไม่ใช่รถถูกตอนนี้ถ้าเทสลาเราซื้อ
ครับ
Model Y สักคันเราต้องมีเงินประมาณ 1.8 ล้านกว่าจะไปถึง 1.8 ล้านเรามีตัวเลือกแบรนด์พรีเมียมจีนอีกมากเราไม่ต้องรู้ถึงแบรนด์พรีเมียมจีนดูใครดู BYD BYD วันนี้ไล่ขึ้นมาหายใจรดต้นคอ Tesla 1.79 BYD รู้สึก 1.76
ไกลมาก
ไกลมากคือ BYD มันมีหลาก
โอ้
segment อันแรกเลยอะถ้ามาวิเคราะห์ว่าทำไมยอดขายมันถึงตกนะครับ สิ่งที่ BYD ทำได้อันนี้จะเห็นกันชัดเจน BYD มี product หลาก segment มาก มีตั้งแต่รถเล็กรถเก๋ง city car SUV รถตู้ รถ SUV ไซส์ใหญ่คือแบบโอ้โห นี่ยังไม่รวม plug-in นะถามมาดู Tesla มีไม่กี่ตัวอ่ะตัวที่mass mass ขายเยอะสุดก็มี 3 กับ Y ที่ขายในบ้านเรา Y เนี่ยขายมาตั้งแต่ปี 2019 2019 เทคโนโลยีแม่งเหมือนมือถือซื้อมือถือเก่าแล้วอะมือถือเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วอ่ะ Model 3 อาจจะโอเคหน่อย Model 3 refresh เพิ่งจะเปลี่ยนในปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วรถเก๋ง ความอรรถประโยชน์เงินในกระเป๋าเรามีจำกัดนะคนก็จะมองเรื่องความคุ้มค่าถ้าซื้อทั้งที SUV มันเลยกลายเป็นทางเลือกโมเดล 3 มันก็เลยไม่ได้ขายดีขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เนี่ยวันนี้ถ้าเทียบกับ
นะ
BYD BYD ก็ไล่หายใจรถต้องเขาว่ารถมันถูกแต่ BYD อ่ะความฉลาดอาจจะสู้ Tesla ไม่ได้แต่ผมถามหน่อยความฉลาดคุณต้องเป็นจำเป็นต่อการใช้รถไหม
ก็ขับเองก็ได้
เออขับเองก็ได้ขอแค่ประหยัดถูกไหมขอเป็นไฟฟ้าขอแค่ประหยัดพอแล้ว
เอาแบตใหญ่ๆหน่อยวิ่งได้นานๆราคาดี
ก็นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ BYD เลยได้เปรียบไงนี่ขนาด BYD ประกาศว่าเดี๋ยวจะไปเรื่องของ smart นะเพิ่งจะประกาศเองนะว่าจะไปเรื่องแพลตฟอร์ม smart แต่ BYD เน้นเปลี่ยนจากคนใช้รถน้ำมันมาใช้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าส่วน Tesla วันนี้เขาชัดเจนนะอย่างที่เขาบอกว่าเขามาโชว์เรื่อง Optimus เรื่องของ AI Data Center เขามองว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ถูกไล่ทันเรื่องของฮาร์ดแวร์อยู่แล้วเขาก็เลยเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ FSD Full Self Driving ขับจริงวันนี้ถ้าถามว่าต่อให้เทคโนโลยีมันล้ำจริงๆเนี่ยไปเรื่องของ Tesla Robo Taxi Tesla แบตCab นะ Tesla Cab ที่ไม่มีคนขับแล้ววันนี้ถามหน่อยเรากล้าใช้ระบบขับอัตโนมัติมากน้อยแค่ไหนถามคิมก่อน
ต่อให้ดีก็ยังไม่กล้าใช้นะแต่มันเรื่องของกฎหมายด้วยไงแบบว่าต้องมานั่งต้องมาจับขับเองก็ได้
ก็มีเรื่องของเทคโนโลยีกฎหมายต่อให้เทสลาวันนี้ล้ำเรื่องของ Data เรื่องของ AI ก็จริงแต่วันนี้ความต้องการคนยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นกฎหมายก็ยังไปไม่ถึงและการขับการให้มันขับเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้เชื่อมั่นเทคโนโลยีขนาดนั้น
ใช่ใช่เข้าใจเลยครับเพราะเทสลาเนี่ยในฝั่งของตลาดเนี่ยเทสลาเขามีจุดประสงค์ที่แบบจะสร้างเทคโนโลยีสร้างความนวัตกรรมที่มันล้ำๆนะครับหรือเราเห็นอย่างเช่นรถ Cybertruck อย่างเงี้ย
Cybertruck กระบะ
แต่มันยังไม่ได้ขาย mass ใช่ไหมแต่ล้ำไหมล้ำอยู่แล้วแต่
ขายใคร ล้ำ
BYD เนี่ยคิดคนละอย่างคือเขาคิดมา capture ตลาดเลยเอามาตักตลาดเอามาขายอ่ะ
เอามาทุบโตโยต้าเลยแม่งคนละเรื่อง
เออ เทสลายังเอามาหล่ออยู่เอามาเท่เอามาล้ำเอามาหล่อแต่อันนี้เอาไว้เอามาขายทำให้ตลาดเนี่ยมันก็เลยเทไปทาง
อ่า อ่า อ่า
BYD ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคากว่า
ถูกถูกคัน
แล้วพอมันขายดีมันก็เลยทำให้ต้นทุนมันยิ่งต่ำยิ่งต่ำมันยิ่งขายดี
ถูก ใช่ นี่ยังไม่รวมปัจจัยภายนอกนะว่าในฝั่งของมี product แล้วยุโรปเองก็มีค่ายอย่าง Volkswagen
เอามาแล้วเหรอ
เขาก็ไล่มาเขาก็เพราะว่าเทสลามีไปเปิดโรงงานที่ยุโรป
เฮ้ย อ๋อ
ก็โดนแบนยุโรปเขาก็พยายามไม่อยากเสียสัดส่วนไปเขาก็ดันรถไปเทสลามีดีเรื่องนั้นเรื่องของเทคโนโลยีแต่คนบางคนบอกกูต้องการความเป็นรถกูต้องการความประหยัดขอให้พลังงานไฟฟ้า
อืม
พวกนี้มีเยอะ
ก็ของเหมือนเดิมแหละขอแค่ประหยัดเฉย
ขอมาเดิมขอแค่ประหยัดเฉยๆวันนี้ไม่ต้องพูดถึง
เออ
feature แหละค่อยว่ากัน
ขับได้
เอาก็ขับได้พอเนี่ยมันก็เลยทำให้แบรนด์รถยังโดนและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการเมืองในประเทศอย่างเทสลาเขาเรียกว่าในอเมริกาตอนนี้ยกเลิก
เออ
subsidy แล้ว
เอ้า
ไม่มี subsidy แล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยุคโจไบเดนอันนี้แอบการเมืองนิดหนึ่งนะโจไบเดนเนี่ยเขาก็จะมีเงิน
ครับ อ่า
subsidy ว่าถ้าคุณซื้อรถไฟฟ้าคุณจะได้มา 7,500 เหรียญ
อืม
ซึ่งจะหมดไปเพิ่งปีที่แล้วโอ้คนก็แห่ซื้อพอมาปีนี้ไม่มี subsidy นะครับมันก็เลยทำให้การซื้อเนี่ยชะลอเพราะคนเหมือนแบบเหมือนคนจะซื้อเงินอุดหนุนบ้านเราอะเฮ้ยเงินอุดหนุนจะหมดปีนี้คนก็แห่ซื้อกลัวไม่ได้เงินอุดหนุนกลัวได้ซื้อรถราคาแพงนี่ก็เหมือน
มา มาซื้อไทยมาซื้อไทย
มาซื้อไทยนะฮะ
ไทยมีอยู่นะฮะ
ไอ้จริงๆนะพอแต่อีลอนเนี่ยเขาก็รักทรัมป์นะตอนโจไบเดนเป็นกูก็น้อยใจนะพอพูดรถ EV แห่งสัญชาติอเมริกันวันนั้นชวนเชฟโรเลตมา
อืม
ชวนฟอร์ดมาเอาขับ
อืม
F150 Lightning
อืม
แต่มึงไม่พูดถึงคนที่สร้าง product นวัตกรรมที่ขายไปรอบโลกอย่างเทสลาไม่ชวนมาโจไบเดนไม่ชวนมากูยังงงเลยโมโหฮะก็เลยไปเข้าฝั่งทรัมป์เชียร์ทรัมป์แม่งเลย
อืม ไม่รู้ว่ารักทรัมป์หรือเกลียดไบเดน
อ่ นั่นแหละ
น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะฮะ
คือมึงรักธรรมชาติแต่มึงไม่นึกถึง EV ทุกคนทั่วโลกนึกถึงเทสลาเป็นคนแรกแต่โจไบเดนไม่เรียก
อืม อา
ทั้งๆที่มึงเป็นรถสัญชาติอเมริกันกลายเป็นว่าพอวันนี้ทรัมป์ก็บอกว่ากูไม่มี subsidy แล้วนะเพื่อให้มันเกิด fair play เทสลาก็บอกว่าเอ้ยมันก็คง drop นิดหน่อยแหละเพราะว่ามันจะกลับไปที่ความต้องการจริงมันจะไม่ใช่แบบความต้องการว่าอยากได้ subsidy ไม่ใช่มันจะเป็นความต้องการพื้นฐานจริงๆแข่งกันแบบเนี้ยอีลอนชอบแต่ก็นี่แหละส่งผลกับยอดขายอย่างที่เราเห็น
แต่ต้องอย่าลืมว่ารถจีนเนี่ยก็ subsidy เยอะนะครับ
เยอะนะ
รัฐบาลจีนเองหรือแม้ทั้งเงื่อนไขทางการแบบว่าอัดฉีดเนี่ยก็เยอะนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาหวังให้ EV เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมเหมือนญี่ปุ่น
มันคิดต่างกันไงเพราะเขาผลักดันแต่ฝั่งเนี้ยไม่เอาแล้ว
เทสลานี่ลุยเองนะ
เออ
subsidy รัฐบาลไม่ได้สนับสนุนเหมือนจีนนะวันนี้ก็ไม่แปลกที่จีนจะไล่ตีตื้นขึ้นมานะต้นทุนแบตเตอรี่ถูกราคารถเข้าถึงได้ง่ายวันนี้เทสลาก็ไม่แปลกนะถ้ายังไม่มีตัวไหนที่เป็นท่าไม้ตายนะซึ่งเราก็ได้ยินแว่วๆว่าจะมีตัวที่ราคาไม่เกินล้านออกมาตัว mass
อืมๆ อืม เนี่ยลุ้นอยู่แต่ว่าเขาก็มีคำถามว่าจะทำได้เหรอ
ลุ้นอยู่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบางคนก็บอกว่าเนี่ยรอตัวนี้เลยครับนี่ถ้ามานี่ผมจัดแน่อย่างน้อยก็ได้ไม่เกินล้านแต่กูได้แบรนด์เทสลา
เออ เออ
รอ ขับเทสลากับมึงขับอะไรแบรนด์อะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยคนก็รู้สึกว่าเทสลาหล่อไอคอนมันชัด
นะครับอย่าให้เห็นนะไอ้คนที่บอกจะซื้อเนี่ยเราไม่ซื้อซื้อรถจีนน่ะอย่าให้เห็นนะ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าถ้ายังไม่มีรถที่ทำให้เป็น scale mass
อืม
เหมือนอย่าง Tesla Model Y ว่า Tesla Model Y มันลากยอดขายมานานแล้วถ้าไม่มีตัวที่เป็นแบบ
อืมแบก
New S Curve ของ Tesla ก็ไปต่อได้ยากต่อให้ Optimus ใครจะซื้อ Optimus มามันจะซื้อได้เหมือนรถใช่ไหมมันไม่เหมือนกัน
อาอีกอันหนึ่งสำคัญคือเรื่องของปัจจัยด้านเศรษฐกิจด้วยครับที่จริงอเมริกาเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงที่เงินเฟ้อสูงนะครับแล้วก็ช่วงที่แบบประชาชนเนี่ยเหนื่อยๆอืดๆอึนๆนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยหมุนว่างั้นเถอะงั้นการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับภาคของ
ครับ
retail เนี่ยก็ค่อนข้างตกต่ำนะทำให้ยอดขายรถยนต์เนี่ยมันกระทบกับเรื่องของกระเป๋าเงินของคนไงก็เลยหดตัวไปด้วยอย่างที่เห็นครับแล้วแบบนี้เนี่ยเทสลาจะแก้ลำยังไงจะเสียแชมป์ให้กับรถยนต์จีนหรือเปล่าฮะ
ครับ เป็นไปได้นั่นเรียกว่าถ้าไม่มีโมเดล mass ออกมาอย่างที่บอกอะแม่งแก้ลำบากเพราะว่าวันนี้ไอ้ทุกอย่างที่ Tesla มีที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็น Gigapace ซื้อได้หมดแล้วจีนมีตังค์ช้อปปิ้งเทคโนโลยีได้หมด
อืม
ใช้หมดแล้วนะตอนนี้ EV จีนบอกเลยเต็มคำทุกคนแม่งเกือบใช้ Gigapace เกือบหมดแล้วค่ายญี่ปุ่นก็จะใช้ตามเพราะมันลดต้นทุนได้จริง
โอ้
แล้ววันนี้หลายๆอย่างเนี่ยจีนทำได้เร็วแล้วก็สะดวกสบายมากกว่าถ้า Tesla ไม่มีตัวที่เป็น Product Champion เหมือน Tesla Model Y ตอบเลยว่าหลังจากนี้น่าจะเหนื่อย
ทวิตเตอร์อยู่
ครับก็ทวิตไป <laughs> X ไป X ไป
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แย่ก็ได้ครับ อย่าง Apple เองเนี่ยก็ไม่ใช่ขายเยอะนะเออก็ยังมีแบรนด์อื่นที่ขายเยอะแต่ Apple กำไรเยอะสุดนะ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ไหม
ก็ เขาเรียกว่าอาจจะอยู่ทรงๆเหมือนกับ iPhone คนที่มีสาวกก็สาวกไปเพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่
อา อืม
Tesla แข็งแรงไม่ใช่ตัวรถแต่คือตัว Ecosystem Supercharge นั่นแหละคือที่ทำให้
แล้วก็ branding ด้วย
แล้วก็ branding ด้วยถ้า วันนี้นะครับเทสลาผมคิดว่าก็คงจะไม่โตไปกว่านี้แหละอันนี้น่าจะสุดเพดานแล้วถ้ายังไม่มี product ใหม่นะ
โอ้โหแต่มันใจหายเนี่ยเพราะตอนนี้หรือว่าหุ้นเทสลาเนี่ยความคาดหวังของนักลงทุนเนี่ยมันสูงปรี๊ดเคยเอากราฟให้ดูในเทสลาเนี่ยเท่ากับบริษัทยักษ์ใหญ่รถยนต์รวมกัน10บริษัทเท่าเทสลาแต่วันนี้เทสลากำลังยอดขายตก แล้วกำลังจะสูญเสียความเป็นผู้นำไปเนี่ยบางครั้งนักลงทุนก็เลยแบบโยนเลยทิ้งราคา
ครับ
ร่วงไปเลยนะครับ
ก็ต้องมาลองดูครับว่าจะมี New S Curve ตัวไหนเขาอาจจะไปหาอุตสาหกรรมอื่นก็ได้ไม่แน่
หุ่นยนต์ไหมหุ่นยนต์
หุ่นยนต์อาจจะเป็น New S Curve ก็ได้เอาหุ่นยนต์มาขับรถแม่งเลยก็เอาสรุปให้คิมสรุปหน่อยวันนี้ที่เราคุยกันนะคิดว่าไงบ้าง
จริงๆเพราะว่าเทสลาเนี่ยครับเขามีจุดประสงค์มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะครับแล้วเขาก็มีหลายอย่างที่ต้องดูเพราะไม่ใช่รถอย่างเดียวเขาเป็นทั้งหุ่นยนต์มีทั้งโซเชียลมีเดียหรือมีอะไรอีกมากมายหรือรวมถึงการเมืองด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าพูดถึงรถยนต์อย่างเดียวมันก็โดนค่ายจีนเนี่ยที่มีสเกลที่เยอะกว่านะครับแล้วก็ราคาดีกว่าถูกกว่าแล้วก็ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างคล้ายกับเทสลาเช่นตัว Gigafactory อย่างเงี้ยครับมันก็ตามกันทัน
Giga Press ฉีกขึ้นรูป
จนแล้วเขาเนี่ยมีโมเดลที่เยอะกว่านะครับเหมือนโฟกัสมากกว่าแล้วก็มีการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยทำให้เขาเนี่ยตีตลาดราคาถูกแล้วก็กินไปอย่างเยอะมากมายนะครับประกอบกับเทสลาเองเนี่ยตอนนี้หมดงบและสนับสนุนนะครับทำให้ยอดขายก็ต้องตกเป็นธรรมดาเพราะปีที่แล้วอาจจะซื้อขายเยอะนะครับทำให้ในฝั่งจีนเนี่ยก็ตีตลาดควบมากขึ้นเรื่อยๆเทสลาก็อยู่กับที่นิ่งกับที่นะครับแล้วเบลก็บอกเลยว่าถ้าเทสลานะไม่มี S curve ใหม่ไม่มีตัว The Back ใหม่แบบ Model Y เนี่ย โอกาสที่แหมจะเสียแชมป์ก็สูงเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องมารอติดตามดูว่า Model Y Juniper ที่จะมาปีนี้จะทำให้ยอดกลับมาได้หรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ที่
เฮ้ย เอาเด้
Tesla นะฮะยอดขายตกลงนะครับแบบไม่เคยมีมาก่อนในรอบ10 ปีถ้ามีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียววันนี้หมดยุค Tesla ได้หรือเปล่าหรือวันนี้จะเจอรถจีนลุมทึงนะครับหายใจรดต้นคอแล้วก็สามารถแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้เรา2คนทำคอนเทนต์ดีๆออกมาด้วยนะครับวันนี้เราขอบคุณคิมแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ